สวัสดีค่ะพบกับสาวอีกแล้วนะคะที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ กับช่องสาว Ford Promotion นะคะ วันนี้นะคะสาวจะมารีวิวรถตัวเอเวอเรสต์นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Titanium Plus นะคะขับเคลื่อน 2 ล้อ แรงม้าอยู่ที่ 180 แรงม้านะคะ ราคาอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะคะ ตัวนี้แต่งสีดำแต่งดุดันมากนะคะ จะไปส่งนายหัวชาวปักษ์ใต้นะคะ ที่เดี๋ยวเดินทางไปพรุ่งนี้นะคะ ที่ชุมพรอำเภอหลังสวนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแต่งดุขนาดไหนนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าลูกค้าเลือกเป็นกระจังหน้าม้า Mustang นะคะ แบบมีไฟ3จุดตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ ก็คือลูกค้าเลือกได้นะคะ กระจังหน้าว่าจะเอาเป็น Ford FORD ตัวใหญ่หรือจะเป็นม้า Mustang ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ตัวนี้สาวแต่งให้ตามใจลูกค้าเลยนะคะ ส่วนฝากระโปรงหน้านะคะ ถ้าเป็น MY 21นะคะ ฝากระโปรงหน้าก็คือจะมีคำว่า Everest นะคะ เป็นโครเมียมติดมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้ายังคงไว้ตัวเดิมนะคะ ตัวนี้ก็คือตัดกับสีดำก็ดูหล่อดูดุขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ส่วนไฟหน้านะคะมาดูไฟหน้ากันเลยค่ะ ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้า Mustang นะคะ ตัวนี้สาวทำเป็นไฟ red eye ลูกค้า request มาอยากได้แบบ red eye ตาแดง อยากแต่งหน้าแต่งตาหล่อๆนิดนึงนะคะ ก็เพิ่มตรงไฟ eye เนี่ย red eye ตรงลูกแก้วตรงนี้นะคะ1จุด แล้วก็เพิ่มครอบวงแหวนตรงนี้นะคะ ให้1จุดนะคะ แล้วก็ไฟเนี่ยค่ะ Daytime Running Light แบบวิ่งนะคะ พร้อมไฟ Mustang 3ขีดตรงนี้สาวเพิ่มเติมให้เลยนะคะ ลูกค้า request มาอยากได้สไตล์แบบนี้หล่อๆดุๆเหมาะสำหรับนายหัวชาวปากใต้นะคะ สาวก็จัดให้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมคือครอบไฟหน้าให้เป็นสีดำด้านนะคะ ซึ่งตัดกับสีดำเงาก็หล่อดุนะคะสไตล์นายหัวชาวปากใต้เลยนะคะ ตรงนี้ส่วนสเกิร์ตหน้าตัวนี้เป็นสเกิร์ตชุดแต่ง Victor นะคะ ก็คือจะครอบสเกิร์ตหน้าตรงนี้นะคะนี่คือเป็นของแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นคำว่า Victor แล้วก็สาวใส่เพิ่มเติมให้เป็นไฟตัดหมอกหน้าเป็นรูปตัว C ด้วยนะคะ ตรงนี้นะสาวเปลี่ยนให้เลยหล่อๆแบบครบเซตนะคะ ตรงนี้นะคะแล้วก็ส่วนเซ็นเซอร์หน้าตัวนี้นะคะ ก็คือยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เรามีระบบการเตือนการชนด้านหน้านะคะสำหรับผู้ขับขี่นะคะ ในยามค่ำคืนหรือว่าตอนกลางวันเวลาเราขับรถก็ช่วยเรื่องความปลอดภัยให้สำหรับตัวนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มอยู่แล้วสำหรับตัวขับเคลื่อน2ล้อตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นชุดแต่ง Victor นะคะ เช่นกันแต่ว่าจะเป็นแบบคิ้วล้อของชุดแต่งมาเลยที่จะมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วแบบแนบนะคะ ของชุดแต่ง Victor จะเป็นแบบแนบขนาด 3 นิ้วเป็นสีดำด้านนะคะเนี่ยค่ะ แนบงานเรียบร้อยมากนะคะ ตัวนี้เป็นงานพรีเมียม ตัวนี้รับประกันจาก ศูนย์บริการเราก็คือแต่งที่ศูนย์เลย ตัวนี้รับประกันนะคะ โดยวิริยะรับประกันภัยโดยวิริยะนะคะ รับประกันให้ คุ้มครองชุดแต่งให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงล้อแม็กกันบ้างนะคะ ล้อแม็กตัวนี้แม็กสไตล์ดุๆนะคะออฟโรดเลย ตัวนี้จะเป็นแม็ก Fuel นะคะ ของแท้จากอเมริกาเลยนะคะลาย Vapor นะคะ275 55 นะคะ R20 นะคะ ตัวนี้เป็นยาง BF Goodrich นะคะ All Terrain ก็คือลูกค้าสามารถขับได้นะคะ นุ่มนวลทุกสภาพถนนเลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ค่อนข้างจะดีนิดนึงนะคะ ตัวนี้คือเป็น สไตล์ของ Everest แล้วค่ะ ตอนนี้คือลูกค้าส่วนใหญ่เทรนก็คือจะเปลี่ยน ส่วนใหญ่เป็นยางนะคะ เป็นยาง BF แล้วก็ แม็ก Vapor นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ก็หล่อดุดันมากนะคะสำหรับตัวนี้ ส่วนแก้มข้างกระจกหูช้างนะคะ แล้วก็ รองเบ้ามือจับครอบมือจับสาวจะให้ลูกค้าเป็นงานครอบนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นสีดำด้านนะคะ คือตัดกับสีดำเงานะคะ ก็ดูให้รถมีมิตินะคะ ดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะมาพร้อม Keyless Entry ก็คือจะ ไม่ต้องใช้กุญแจเปิดรถแล้วนะคะ ก็คือสามารถเปิดได้เลยนะคะ เรามีกุญแจอยู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ฟิล์มสาวใช้เป็นAA Ceramic นะคะ ก็คือบานหน้า 60 รอบคัน 60 รอบคันทั้งบานหน้าและรอบคันด้านหลังนะคะ 60 เลย เพราะว่าลูกค้าไม่อยากดำมาก เพราะว่าเดี๋ยวเวลาขับรถตอนค่ำคืนก็ จะเกิดอันตรายนะคะ จะมองไม่เห็นลูกค้าบอกว่าเอาแบบ ใสนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็สาวเพิ่มเติมให้ก็คือจะเป็นคิ้วกันสาดตัวนี้นะคะ ส่วนราวหลังคายังเป็นสีเดิมที่มาจากโรงงานนะคะ ของแท้เลยจากโรงงานก็คือจะเป็นสีนี้นะคะ ลูกค้าไม่ได้พ่นนะคะ แล้วก็ส่วนตัวบันไดเองนะคะ ตัวนี้เป็นราวบันไดถ้าเป็นรุ่นไทเทเนียมพลัสนะคะ บันไดตรงนี้ด้านชายบันไดก็จะเป็นโครเมียม ลูกค้ายังคงความเป็นโครเมียมไว้นิดหน่อยนะคะ พอสวยงามตัดกับสีดำก็หล่อดูมีมิติมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ภายในตัวนี้นะคะ เบาะหน้านะคะ เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้ 6 ทิศทางเนี่ยค่ะ สูงต่ำได้เดินหน้าเลื่อนเข้า ออกได้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ พรม 5D ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเดินได้ดำนะคะ คือดำทั้งคันนะคะคันนี้นะคะ แล้วก็สาวก็ให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้า request มา แล้วก็ ของแท้จากโรงงานก็คือจะมีเอเวอเรสต์ตัวนี้นะคะ นี่คือติดมาจากโรงงานแล้ว แล้วก็สาวเพิ่มเติมให้คือเป็นตัว scuff plate ตรงชายบันไดให้ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันกันรอย แล้วก็ความการดูแลรักษาก็ง่ายขึ้นนะคะ เวลาเราขึ้นรถจะได้ไม่เปื้อนนะคะ ตรงนี้สาวเพิ่มเติมให้ นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะภายในตรงนี้ก็คือรุ่นนี้มันจะมีซันรูฟนะคะ มีซันรูฟ panoramic moonroof นะคะ ตัวนี้ให้แล้วก็ เป็นหน้าจอ touch screen 8 นิ้วนะคะ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นออโต้10 speed นะคะ นะคะดูใกล้ๆออโต้10 speed แล้วก็ สามารถมีโหมด S นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถปรับมาโหมดอารมณ์ประมาณ เป็นกึ่ง manual นะคะ ก็ปรับรถบนหัวเกียร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีระบบช่วยถอยจอดนะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัย ระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ เวลา เราขับในทางลาดชันมีเบรก ABS มี EBD การกระจายแรงดันน้ำมันเบรกตัวนี้มีครบเลย แล้วก็มีระบบช่วยลงเขานะคะ แล้วก็ช่วย ขึ้น นะคะ ตัวนี้ก็คือครบครันนะคะ ระบบความปลอดภัยก็คล้ายๆกับตัว คือตัวนี้เป็นตัวท็อปอยู่แล้วนะคะ ระบบความปลอดภัยก็คล้ายกับตัว bi-turbo ค่ะ ต่างกันที่ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน2ล้อแค่นั้นนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์มันก็จะเพิ่มเทอร์โบขึ้นมา ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีไฟให้นะคะเนี่ยค่ะ สามารถเสียบพวก คอมพิวเตอร์นะคะ เผื่อลูกค้าใช้ทำงานอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีไฟให้ไฟเหมือนไฟบ้านนะคะ230 โวลต์แล้วก็มีพัดลมปรับพัดลมแอร์ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ แอร์แยกซ้ายขวาตามนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถ SUV ที่ขายดีที่สุดตอนนี้นะคะ ก็สามารถนั่งได้ถึง 7 ที่นั่ง แล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์จริง ๆนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานใช้บรรทุกได้ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเบาะด้านหลังเนี่ยค่ะ สามารถปรับพับเรียบได้นะคะ เดี๋ยวจะพับไปดู เนี่ยค่ะ เวลาเลื่อนขึ้นบนปุ๊บเราก็เลื่อนทางนี้เลื่อนได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้า จะใช้งานแบบว่าประมาณว่า จะบรรทุกของยาวๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พับสองด้านนี้ปุ๊บพับได้เลยนะคะ พับเรียบได้เลยนะคะ บรรทุกได้ถึงด้านหน้าเลยนะคะ ก็อเนกประสงค์จริงๆสำหรับตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พับเรียบได้ ด้านหลังเราบรรทุกของก็คือตัวนี้สาวบรรทุกของพวกแบบที่ถอดจากลูกค้าไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีกิมมิกนิดนึงตัวนี้ลูกค้าอยากได้คำว่าเอเวอเรสต์นะคะ ด้านหลัง เพิ่มความหล่อให้กับตัวรถนะคะ ให้หล่อมากยิ่งขึ้น ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าขอสติ๊กเกอร์นิดนึงนะคะ เพิ่มความหล่อนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะดุดันมากไฟท้ายนี่สาวทำเป็นไฟท้าย GLC ให้ลูกค้านะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นโคมดำนะคะดุมากๆ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นโคมดำหรือโคมแดงก็ได้ แต่คันนี้รถสีดำลูกค้าอยากได้เป็นอารมณ์แบบว่าดุดันนะคะ เหมาะกับนายหัวชาวปากใต้ก็ใช้เป็นโคมดำนะคะดำ นะคะ แล้วก็ คาดท้าย คาดฝาท้ายเอเวอเรสต์ก็มีเป็น2 step ก็คือเวลาเราเหยียบเบรกจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็เวลาถอยจะเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้และที่สาวเพิ่มเติมให้ก็คือจะเป็นตัวชุดแต่งด้านหลังด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง Victor นะคะ แบบท่อคู่ พร้อมไฟกันชนท้ายตรงนี้เป็นรูปตัว C นะคะนี่สาวทำให้เพิ่มนะคะเนี่ยค่ะ จะมีคำว่า Victor มาจากโรงงานเลย นะคะ สวยหล่อมากๆหล่อเข้มมากนะคะคันนี้เนาะ เดี๋ยวสาวให้ดูภายในบ้างนะคะ เดี๋ยวสาวไปเปิดไฟท้ายให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่ง จอดรถในเกียร์ P ปะ มีสาวเตะเปิดให้ลูกค้าดู จอดในเกียร์ P ปะ
เข้าเกียร์ P นะ ต้องลองดูก่อน ลองเปิดดูก่อนพี่
ไม่ได้จอดเกียร์ P แน่
เข้าเกียร์ถอยเหรอ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสาวถอยให้ลูกค้าดูนะคะ
อ๋อใช่ใช่ไม่ได้เข้าเกียร์ P เข้าเกียร์
เข้าเกียร์ถอยเนี่ยค่ะ
N อยู่
ลูกค้าถ้าเกิดว่ารถเราอยู่ในเกียร์ N ในโหมดเกียร์ N นะคะ
เกียร์ D เกียร์
มาให้ลูกค้าเกียร์ D เกียร์ D อย่างเงี้ยค่ะ
D อันนี้เข้าเกียร์ D ใช่ใช่
แล้วใส่เบรกมือไว้อย่างเงี้ยค่ะฝาท้ายจะเปิดไม่ได้นะคะ ลูกค้าต้องจอดในเกียร์ P เท่านั้นนะคะ ถึงจะเปิดฝาท้ายได้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสาวไปปลดเกียร์ก่อนนะคะ เพราะบางคนลูกค้าบอกอุ๊ยอารมณ์แบบว่าตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะตัวนี้เป็นการ safety เวลาลูกค้าจอดรถนะคะ ไม่ได้อยู่ในเกียร์ P นะคะ ก็ จะทำให้ลูกค้าไม่สามารถ เปิดฝาท้ายได้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะฝาท้ายตัวนี้นะคะ สามารถเปิดได้3แบบนะคะ เปิดจากรีโมทตัวนี้ก็ได้นะคะ หรือจะไปเปิดจากตัวนี้ก็ได้ หรือเตะเปิดเป็นฝาท้าย hands free หรือเราก็เตะเปิดก็ได้ค่ะถ้าเตะเปิดเหมือนที่สาวเตะเปิดตะกี้แต่เราต้องมีพกกุญแจไว้นะคะ แล้วก็หรือเราจะเปิดจากด้านหน้าก็ได้นะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าเราจอดรถไม่ใช่ในเกียร์ P มันก็ไม่สามารถเปิดฝาท้ายได้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ด้านท้ายนะคะ จะรกนิดนึง เพราะว่ากำลังเตรียมตัวที่จะส่งมอบให้ลูกค้า ในคืนนี้นะคะ ก็จะบรรทุกของก็คือของที่ถอดจากลูกค้าก็คือมีกระจังหน้านะคะ พวกคาดท้ายไฟต่างๆ สาวคืนให้ทุกชิ้นนะคะ คืนกลับไปให้ลูกค้าเผื่อลูกค้าเบื่อก็อยากใช้งานของเดิมก็สามารถทำได้นะคะ ตัวนี้ก็คือเราก็คืนให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะด้านท้ายฝาท้ายก็คือพับได้นะคะพับเก็บได้เรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวสาวไปถอยให้ลูกค้าดูนะคะว่าถ้าเตะถอยมันจะเป็นสีขาว แล้วก็ถ้าเราเหยียบเบรกปุ๊บจะเป็นตัวสีแดงนะคะ จะไม่แยงตานะคะ ไม่ได้ติดอะไร เป็นยังไงบ้างคะเนี่ยค่ะหล่อดุแบบนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจ กับโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือสาวให้เป็นดอกเบี้ย 0%นะคะ ลูกค้ารับดอกเบี้ย 0%ไปนะคะ ตัวนี้แล้วก็ชุดแต่งจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าชุดแต่งลูกค้า เพิ่มเงินนะคะ เพราะว่าสาวให้ชุดแต่งทั้งหมดเลยให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้แต่ว่ายกเว้นแม็กจะไม่ได้แม็กนะคะ เพราะว่า แม็กเพิ่มให้ไม่ไหวนะคะ ตัวนี้แต่ถ้าลูกค้าเพิ่มก็ลูกค้าเพิ่มเติมเงินค่าแม็กมานะคะ เพราะว่าแม็กเป็นแม็กของแท้ที่สาวให้นะคะตัวนี้ลูกค้าได้ดอกเบี้ย 0%ด้วยนะคะ ไม่เสียดอกเบี้ยฟรีดอกเบี้ยนะคะ ช่วงซันเตมอเตอร์โชว์ตัวนี้ฟรีดอกเบี้ย 0%นะคะ ไม่เสียดอกเบี้ยเลยชุดแต่งก็ฟรีนะคะ ไม่จ่ายเลยไม่มีจ่ายเลยนะคะ จ่ายเฉพาะค่าแม็กเฉยๆนะคะ ตัวนี้สาวจัดให้นะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนคือก็ทักหาสาวได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวด้วยนะคะ อยากหล่อแบบตาแดงแบบนี้ก็ทักมาได้ค่ะวันนี้สาวจัดให้นะคะ ตามคำเรียกร้องของลูกค้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมีคลิปต่อๆไปเดี๋ยวสาวจะมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย